สวัสดีครับผมต้าบากี้ครับเช่นเคยฮะอยู่ที่ Honda นัดพบบางใหญ่สาขาสี่แยกบางพูนะครับอยู่แถวนนทบุรีนะครับบางบัวทองบางใหญ่นะครับใครที่สนใจรถมอเตอร์ไซค์ Honda นะครับไม่เกิน 350 cc สามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยนะครับช่องอธิบายช่องคอมเมนต์นะครับเบอร์โทรศัพท์ ID ไลน์อันเดียวกันนะแนะนำเป็น add ไลน์มาดูนะครับโอเคนะฮะวันนี้ผมพามาดูเจ้าตัว ADV 350 นะครับที่เป็นสีเทาแลมโบนะฮะทั้งคู่เลย ซึ่งตัว ADV 350 เนี่ยจะมี 2 ตัวก็คือตัว Standard แล้วก็ตัว Road Sync นะครับก็จะมีความแตกต่างถ้าเกิดว่าเรามองจากมุมนี้เนี่ยโอเคแหละนะฮะสิ่งที่มันเตะตาเลยก็คือเรื่องของสีล้อนะครับตัว Road Sync ก็คือจะเป็นตัวล้อสีทอง Standard เป็นล้อสีดำ Road Sync เนี่ยนะครับมันมีการเชื่อมต่อเกี่ยวกับเรื่องของบลูทูธโทรศัพท์นะครับนั่นหมายถึงว่าตัวที่เป็น ADV 350 เนี่ยนะครับมันสามารถที่จะ ที่เป็นตัว Road Sync นะมันสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เราได้นะครับเชื่อมต่อนะที่นี้หมายถึงว่าเชื่อมต่อตัวรถนะครับตัวรถแล้วก็โทรศัพท์ของเราแล้วก็หาที่จับยึดโทรศัพท์ใช่ไหมครับเวลาเราจะเดินทางเนี่ยนะฮะเราเชื่อมต่อกับตัวรถเรียบร้อยเรา connect ที่ตัวจอยสติ๊กด้านซ้ายมือได้เลยนะนั่นหมายถึงว่าเราสามารถเชื่อมได้เลยนะครับใช้ในการเดินทางดู Google Map ก็ดูจากโทรศัพท์นี่แหละแต่เพียงแต่ว่าเราจะ connect ที่ตัวนี้ใช้ในการรับโทรศัพท์หรือว่า ใช้คำสั่งเสียงที่มีหมวกบลูทูธอยู่แล้วนะที่ติดหมวกกันน็อกกันนะครับเราสามารถ เชื่อมต่อได้เลยอันนี้คือตัวรถซิงค์นะครับแล้วมีตัวไหนอีกนอกจากสีล้อแล้วก็ตัวบลูทูธก็จะมีเรื่องของตัวสติกเกอร์ที่เป็นคำว่า ADV 350 นะอันนี้จะเป็นตัวสีทองถ้าเกิดว่าเป็นตัวของADV ที่เป็นตัว standard ที่เป็นสีเทา มันจะเป็นโลโก้ที่เป็นสีเทาแบบนี้ เห็นไหมครับอันนี้คือความแตกต่างนะฮะจะเห็นทั้งหมดจะมีอยู่3อย่าง 3อย่างคือ1ตัวล้อเป็นสีทอง2สติกเกอร์ ADV ที่เป็นสีทองแล้วก็ตัวรถซิงค์เทียมได้นะครับ ตัว standard นะครับเป็นล้อสีดำนะครับลายสติกเกอร์เป็นสีเทานะครับไม่สามารถเชื่อมบลูทูธโทรศัพท์ได้นะครับแต่จอยสติ๊กทุกอย่างมันก็จะเหมือนกันแหละหน้าตาทุกอย่างเหมือนกันหมดนะฮะแต่เกิดว่าไม่สังเกตที่ล้อเราก็ไม่รู้เลยว่ามันเป็นตัวรถซิงค์หรือว่ามันเป็น ตัว standard นะครับ ทีนี้ผมจะพามาดูค่าตัวเนื่องด้วยว่าเดือนนี้มีการจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับอธิบายแบบนี้ก่อนนะครับตัวรถซิงค์แล้วก็ตัว standard มันจะมีทั้งหมด3สีมันก็จะมีสีแดงสีดำสีเทานะครับอันนี้ก็จะเป็นสีดำแล้วก็จะเป็นสีแดงนะฮะ นะฮะจริงๆแล้วผมก็รีวิวก่อนหน้านี้อยู่แล้วครับแต่ทีนี้ว่าผมได้รถมาก็เลยอยากจะเทียบสีให้นะครับว่าสีเทาแลมโบเนี่ยนะครับที่เป็นตัว standard แล้วก็ตัวรถซิงค์เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ มาเรื่องของราคาค่าตัวกันก่อนนะครับ ตัวที่เป็น standard นะครับ ราคาก่อนหน้านี้ราคาอยู่ที่ 186,400 นะครับราคาปรับลดลงมาเหลือปรับลดไป 7,400 บาทนะครับ ก็จะเหลือ 179,000 บาท อันนี้คือตัว standard ที่เป็นล้อดำนะครับ ถ้าเป็นรถซิงค์นะครับ ราคาเต็มอยู่ที่ 188,900 นะครับ ลดไป 7,400 ก็เหลือ 181,500 บาทนะครับก็จะปรับลดไป 7,400 นะครับเฉพาะโปรโมชั่นเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเดือนหน้านะครับ หมดสิ้นเดือนนี้ก็จะเป็นราคาเต็มกลับมาราคาเต็มเลยนะครับ ถ้าเกิดใครที่ดูเป็น ADV 350 เดือนนี้น่าสนใจเพราะว่าโปรโมชั่นมีการปรับลดค่อนข้างเยอะ ทีนี้เรื่องของค่าจดทะเบียนพรบมูลค่า 2,000 บาทนี้เราก็แถมให้ฟรีนะครับเราไม่ได้แบบเก็บเพิ่มนะครับ ก็เป็นช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสมแหละสำหรับใครที่มองหา ADV 350 สักคันหนึ่งนะครับที่เป็น สไตล์รถ Adventure เขาเรียกว่ารถ SUV นะสไตล์นี้ก็สวยดี คือรุ่นตัว ADV 350 เนี่ยเราดูรูปลักษณ์หน้าตาอะไรต่างๆนะครับและหลายอย่างเนี่ยคือค่อนข้างที่ให้มาเต็มเลยนะครับ จะดูเรื่องของโช้คหลังที่เป็นโช้คโชว่า sub tank นะครับแบบนี้เลยเป็นโช้คคู่เป็นกระบอกแบบนี้แก๊สกึ่งน้ำมันก็ถือว่าให้มาเยอะแล้วนะฮะแล้วยังไม่พอนะครับโช้คหน้าที่เป็นโช้ค upside down แบบนี้นะครับสังเกตนะฮะเป็นกระบอกทองแบบนี้ ซึ่งตัว standard และรถซิงค์ก็ให้มาเหมือนกันนะทำไมถึงบอกว่าให้มาดีนะฮะเพราะว่ามันเป็นโช้ค upside down ฮะโช้คหัวกลับแบบนี้แล้วก็เป็น นี่เลยมันโช้คคู่ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับเป็นไดเก็บเหมือนพวกตัว CB 500 CB 600หรือ CBR ฮะที่เป็นโช้คคู่นะครับอันนี้คือความแข็งแรงหรือความบึกบึนคงทนการขับขี่ทะมัดทะแมงเนี่ยผมก็บอกว่าตัว ADV 350 ทำออกมาได้ดี นะครับแล้วก็ส่วนของแฮนด์เนี่ยก็จะเป็นแฮนด์บาร์ลักษณะนี้การขับขี่นะครับถามว่ามันลุยได้หนักขนาดไหนนะครับสังเกตที่ยางฮะก็ได้พอประมาณนะฮะอันนี้ก็จะเป็นยางที่สามารถเรียกว่ายาง on off นะฮะที่สามารถลุยได้พอประมาณ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แบบลุยหนักๆไม่ไหวจริงๆนะครับเพราะว่ามันเป็นรถออโต้เนาะรถตัวรถก็หนักพอสมควรนะครับก็ถือว่าโอเคนะแล้วก็เรื่องของตัวชิวหน้านะครับชิวหน้าปรับได้ถึง4ระดับชิวจะเป็นชิว manual นะครับเราดึงหมุดนี้ ดึงปุ๊บดึงซ้ายขวานะฮะแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงปรับระดับได้นะอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบ manual อยู่นะครับถ้าเกิดว่าเป็นเทียบกับตัวพอต้าเนี่ยมันก็จะเป็นชิวไฟฟ้าเนาะ โอเคนะครับ เรื่องของการ์ดแฮนด์ตัวนี้ให้มาด้วยนะครับแฮนด์เป็นแฮนด์บาร์ลักษณะนี้กุญแจเป็นกุญแจ keyless นะครับซึ่งเป็นกุญแจรีโมทแหละนะครับ แล้วก็ เป็นช่องเก็บของนะฮะอันนี้ก็จะเป็น USB Type C ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ได้นะครับไฟฉุกเฉินจอยสติ๊กอยู่ด้านนี้หมดเลยมี traction control กันรถสไลด์กันลื่นนะครับรวมทั้งหน้าจอ ต่างๆนะครับ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอ LED อยู่นะครับ ก็เป็นมาตรวัดบอกต่างๆนะครับ เกี่ยวพวกไอคอน สัญลักษณ์กุญแจลูกเครื่องยนต์นะครับหม้อน้ำอะไรต่างๆก็จะบอกในหน้าจอนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ปรับตั้งต่างๆ ก็อยู่ที่จอยสติ๊กด้านซ้ายมือนะฮะ โอเคนะฮะสวยเลยนะครับ มาเปิดเบาะขึ้นมานะครับ ยอมรับเลยว่าอย่างหนึ่งก็คือตัว ADV 350 แม้กระทั่งตัว Forza เองเนี่ยเขาจะให้U-box มาขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับ ใหญ่ขนาดไหนถ้าเกิดว่านึกภาพนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยใช้ยังไม่เคยเห็นเนี่ย สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้2ใบ นะครับ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้2ใบนะฮะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งอย่าง Forza ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยเขาจะมีไฟมาให้นะ แต่ตัวนี้ยังไม่มีไฟมาให้นะครับ ตัว ADV นะแต่ก็เป็นปี 2024 แล้วครับตัวนี้นะครับ ก็สวยดีนะครับ ราคาโปรโมชั่นนะตามที่แจ้งเลยนะครับ ปรับราคาลงมาถึง 7,400 บาทนะครับใครที่สนใจช่วงนี้จังหวะเหมาะสมแล้วนะครับ ก็จัดได้เลยนะครับ จริงแล้วเนี่ยผมก็แนะนำดาวสักประมาณ 15% ก็ใช้เงินอยู่ประมาณสัก 20,000 กว่าบาทนะครับใช้เงินประมาณนี้แล้วก็ สามารถนะครับซื้อคนเดียวได้เลย ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน แล้วไม่ต้องยุ่งยากกับใครด้วยนะน่าสนใจด้วยนะครับขอให้แบบมาเอกสารก็คือมี statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะครับสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดหรือใบรับรองเงินเดือนก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับหรือถ้าเกิดว่าเราดาวเยอะเลยนะครับ ไม่ได้แบบยุ่งยากเกี่ยวพวกเอกสารก็ดาว 20% ขึ้นไปเนี่ยนะครับก็บัตรประชาชนใบเดียวก็น่าจะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปแนนก็ดูให้พิจารณาให้อีกทีโอเคนะฮะใครที่สนใจนะครับ ผมมีรถพร้อมรับนะฮะทุกสีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเทาแลมโบที่จองกันนานๆนานๆสมัยก่อนนะปัจจุบันนี้มีรถรับได้เลยนะครับแล้วเป็นจังหวะที่ดีราคาปรับลงค่อนข้างเยอะโปรโมชั่นเฉพาะเดือนนี้เราก็จัดโปรไปเรื่อยอย่างเดือนที่แล้วผมจัดโปร CRF ไปก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะฮะแล้วก็ตัว CL นะฮะรถกันกระหน่ำซัมเมอร์เซลนะครับเพราะว่าเป็นรถที่ เข้ามาเยอะแล้วก็จัดโปรโมชั่นกันไปนะครับเดือนนี้ก็เป็นของคิวของ ADV 350 นะฮะเดือนหน้าเป็นอะไรว่ากันอีกทีนะครับโอเคนะฮะก็คลิปนี้ประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสนใจก็ add ไลน์มาได้เลยทักไลน์มาได้เพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะครับแนะนำ add ไลน์มานะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวตารางผมใส่ท้ายคลิปครับสวัสดีครับ